เอาตบตบเอาตบกันตบกันเข้าแล้ว ฮะ เอาเอาเลยจัดเลย แม่นี่ไอตัวนี้ก็กรรมการดู อืมเอาเอาเอา ตบกันแม่แม่ถ่ายนะแม่ถ่ายเลยนะ ฮะ ดูดูดูยุเขาเอามือห้าม <laughs> มือห้ามน้อง ไอ้นัดมันโมโหมันอารมณ์ไม่ดี มันตามเนี่ยโอ้โหตบกันอ้าวอ้าวอ้าว อ่ะไอ้นี่ก็นั่งดู แต่มันรักกันมาก ยุมันปกป้องนะ แต่ไอ้นัดนี่มันเอาจริงๆหืม เอาจริงๆเลยเหรอฮะ จริงๆเลยนะเราเนี่ย แล้วพี่ใหญ่อะ อืมพี่ใหญ่ ได้ยินแต่เสียง <laughs> จริงๆเลย นั่งดู นั่งดูก็ทะเลาะกัน แม่กำลังถูพื้นอยู่ ทะเลาะกัน เอ่อเข้าช่องเข้าช่อง <laughs>